กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยกรรม ก็ขออนุญาตนำท่านผู้บริหาร ท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยนะคะ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะ จากเวทีประกวดสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่เวทีเมืองเกาสง ไต้หวันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่สร้างความภาคภูมิใจนะคะ ให้กับประเทศไทยที่ท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยได้คว้ารางวัลสำคัญจากเวทีดังกล่าว ซึ่งในวันนี้จะมีท่านผู้บริหารนะคะ จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตคือท่านรองอธิการบดีท่านอาจารย์ชนะศึกนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าการนิคมนะ อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านรองนารินีค่ะพร้อมด้วยท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยในทีมอีกหลายท่านก็จะมาคุยให้ฟังนะคะ ว่าผลงานต่างๆมีความร่วมมือมีการพัฒนาในเชิงของ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมาอย่างไรจนประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของงานที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็งานที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็ฝากให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ได้ได้ได้ร่วมรับฟังนะคะจากการพูดคุยหลังจากนี้ แล้วก็ให้กำลังใจในการที่จะสื่อสารนะคะ ผลงานดังกล่าวเผยแพร่สู่ฐานะที่จะได้ช่วยกันนะคะ ในการที่จะเห็นว่านักประดิษฐ์ นักวิจัยไทยเนี่ยมีความสามารถมีสถานะที่เป็นมาตรฐานในระดับนานาชาติค่ะ